คาดว่า3 ล้านกล่องนี้คงอีกไม่ไกลนี้ค่ะ
อ๋อโอเคก็เรียกว่าประสบความสำเร็จมาก
ก็มาแสดงความยินดีกับน้องหน่อยปณชิตานะคะ
ๆครับผม
สำหรับทุก product ของเขาเลย
เออนะ
มันอร่อยยังไงบ้างคะในส่วนของพี่อ้ำเอง
อันนี้หมายถึงโปรตีนหรือโปรตีน
ใช่ใช่ค่ะ
โปรตีนใช่ไหมคะโปรตีนคือเป็นสิ่งที่เราเลือกเองอ่ะมันก็ต้องอร่อยสิ่งที่เราชอบค่ะก็อยากให้ทุกคนลองถ้าใครยังไม่เคยลองนะคะมันก็อร่อยแล้วมันก็ทานแล้วมันก็ไม่ได้อ้วนอย่างนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนลองทานค่ะ
จะมีรสชาติอื่นๆตามมาอีกไหม
กำลังจะมีค่ะอีก2รสชาติเลยแหละ
อ๋อ
เป็นรสชาติที่พี่อ้ำชอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทุกรสชาติที่เรา3คนว่าโอเคว่าเราชอบแล้วทุกคนน่าจะชอบมากๆด้วยค่ะ
ครับพี่อ้ำ test เองทุกรส
ใช่ค่ะ
ครับผมเลือกจากอะไร
ก็ช่วยกัน 3คนนี่แหละค่ะ
ครับเลือกจากความชอบไหมครับ
ความชอบของเราค่ะว่าใครชอบรสอะไรสมมุติว่าแบบชงใช่ไหมคะพูดง่ายๆคือถ้าแบบชงโปรตีนแบบชงเราก็จะให้ทุกคนลองว่า ถ้าชอบตรงกันกับอันเนี้ยทั้ง3คนเนี้ยก็จะเลือกรสนี้ขึ้นมา
พี่อ้ำฝาก ปันจิตา
อีก3 ล้านค่ะ
ก็
ฝากร้าน
ฝากนะคะฝากแบบ ฝากอ่ะเอาเป็นกลางแล้วกันฝากของปณชิตาทุกตัวเลยนะคะแต่ก็อย่าลืมว่าโปรตีนของอั้มด้วยนะคะ
เลิศอ่ะกลับมาจากฝรั่งเศสค่ะพี่อ้ำ
ค่ะ
คลิปนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ทริปนี้มันเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะไปกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ
อ่าใช่
ได้พักผ่อนสุดๆเลยใช่ไหมครับพี่อ้ำ
จริงๆเหนื่อยมากค่ะเพราะว่าอ้ำอะเดินชมเมืองตลอดเลยอะค่ะ
กิจกรรมเยอะมากพี่อ้ำ
อ้ำเหนื่อยมากค่ะอ้ำต้องตื่นเช้าแล้วก็ ออกไป ก็จะแต่งตัวเนอะผู้หญิงก็จะแต่งตัวแล้วก็จะออกไปข้างนอก
ค่ะ มีบางที่พี่อ้ำไม่ได้เดินนะครับพี่อ้ำขี่หลัง
ขี่ทุกคนค่ะไม่ใช่แค่คนเดียว ยกเว้นผู้หญิงไม่ได้ขี่
อ๋อ
แต่มีชอบคนชอบ concentrate อะไรอย่างเงี้ยไปโฟกัสกับบางคนอย่างเงี้ย
อ๋อ ช็อตนั้น มันด
นิวี
อ๋อ แล้วยังไงดีล่ะครับพี่อ้ำ
คือทริปนั้นเป็นทริปคนโสดจริงไหมคะพี่อ้ำ
จริงหรือเปล่า
มีใครโสดไหม
พี่แหวนไม่โสด
พี่แบบ
อ๋อแต่เขาแซวว่าส่วนใหญ่โสด
โสดส่วนใหญ่ทุกคนโสดค่ะ
เออ
แล้วพี่อ้ำฮะ
โสดสิคะโสดจริงๆโสดจริงๆเลย
เออ
เออ
หลายคนก็จับตามองแบบ
หลายคนไปโฟกัส
มี
ก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าเคยไปเที่ยวมาลดีฟด้วยกันเคยไปญี่ปุ่นด้วยกันสกีด้วยกันหลายปีที่แล้ว 8-9 ปีที่แล้วก็
อืม
ไปกันบ่อยแล้วค่ะแล้วเขาก็รู้จักกับคนที่อ้ำคุยเมื่อก่อนทุกหลายๆคน
แต่กลับมารอบนี้คน concentrate เยอะไปหน่อย ถูกไหม
กับ moment
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอ้ำไม่มีใครด้วย
เออ
พี่อ้ำได้คุยกับทางไฮโซนินไหมครับ หลังเป็นข่าวเพราะว่ามันเป็นไวรัลมากเลยพี่
ก็คุยกันที่นั่นนะคะ
ค่ะ
คือเราไม่ได้โทรคุยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะเป็นด้วย moment อะไรเงี้ยค่ะพี่อ้ำแบบว่ามันดูน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย
อ้ำน่ารักกับเพื่อนทุกคน
จะเชียร์ขึ้นไหมครับพี่อ้ำรอบนี้
ไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันจริงๆนิว
อ๋อ
อ๋อโอเคขอโทษครับ
พี่ยุ้ยอ้ำไม่ชอบคนนี้เลยอ่ะ พี่ยุ้ยคะ
ไม่ถามแทนเพราะคนเชียร์เยอะแต่ว่าจริงพี่อ้ำ happy กับชีวิตโสดถูกต้องไหมพี่อ้ำ
คือตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะอ้ำปิดกล้อง2 วันแล้วก็ไปเที่ยวเลย
ค่ะ
ครับ
คือตอนนี้เป็นเวลาที่ผ่านมาได้พักผ่อนจริงๆเต็มที่สักทีแต่
ชาร์จแบต
ใช่หลังจากนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ที่ผ่านมาคืออ้ำไม่สบายแบบเป็นเดือนแล้วเป็นหวัด
แสดงว่าตอนนี้คือให้เวลาพักผ่อน
เป็นภูมิแพ้หนักมากเกือบทุกวัน
ให้เวลาตัวเองกับการพักผ่อน
กับการดูซีรีส์จีน
กับการโอ้
แสดงว่าตอนนี้ติด
ย
ตอนเหรอพี่อ้ำ
แบบ
โอ้ย ดูจนปวดหลังนะคะ
ดูยาวเลยไหมครับมาราธอนเลยไหมคะ
อ้ำชอบมากตอนนี้อ้ำลงจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้เลย
มันดียังไงครับกำแพงเมืองจีน
เขาหล่อมาก
เฮ้ย
เรื่องอะไรคะ
ใครคะ
อินกับใครเป็นพิเศษฮะ
โอ๊ย ชอบหลายไม่เอาไม่พูดหรอกชอบหลายคนเลยค่ะ
เออทำไมถึงชอบซีรีส์จีนนะครับพี่
คือแล้วก็ดู
ไปเข้าวงการ
อ้ำชอบดูกำลังภายในไอ้ชอบดูเทพเซียน
อ๋อ
คือมันเป็นสิ่งที่ชอบดูเทพเซียนแบบ
ปล่อยพลังได้เนี่ยโอ้
อะไรอย่างเงี้ยคืออ้ำชอบรู้สึกว่ามันแบบมันไม่เครียดดีอะค่ะ
อยู่ๆไปเข้า
ไม่ชอบดูหนังรักไม่ชอบแบบคาดหวังว่าอุ้ยทำไมเราชีวิตเราไม่เหมือนเขา
อ่า
ไม่ชอบดูหนังดราม่าไม่ชอบเพราะรู้สึกทำไมต้องดูเศร้าๆด้วย
ก็ดูปล่อยพลังไปเลย
ดูแบบพลัง
เออ
อยู่ๆไปเข้าวงการนี้ได้ยังไงครับพี่อ้ำซีรีส์จีน
เข้ามานานแล้วค่ะแต่ด้วยความที่ทำงานมันก็เลยไม่ได้มีเวลาดูต่อเนื่องตอนนี้ว่างแล้วก็ดูต่อเนื่องกันไป
โอ้ยอย่างนี้อยากจะเล่นแบบละครแบบกำลังภายใน
เลิศ
เป็นแนวนี้ไหม
เลย
ไม่ไม่
แค่ขอ
ขึ้นสลิงอะไรอย่างเงี้ย
อ้ำแค่ขอชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่อ้ำไม่ท้อใจใช่ไหมครับแบบเรื่อง
ขอเป็นผู้ชม
มันหลายตอนมาก
หนึ่งก็100 ตอนอะไรเงี้ย
60 ตอน
ค่ะ
ตอนหลังๆเขาก็เหลือ30-40 ตอนแล้วค่ะไม่มาก
มีรีวิวสำหรับมือใหม่ไหมคะที่จะเข้าวงการนี้
อ้ำก็จะแนะนำเพื่อนนะคะแต่คนอื่นเราก็ไม่รู้รสนิยมมันนะว่าจะเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นว่าโทรมาหวีดกับเพื่อนสนิทตลอดเวลาว่าคนนี้หล่อมากแบบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ค่ะ นอนก็เพ้อตื่นก็เพ้อ
แสดงว่าติดจริงอันนี้
ทำอะไรก็เพ้อ
ติดจริง
แสดงว่าตอนนี้คือทั้งใจให้กับผู้ชายเชื้อสายจีนเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ดันไปจีนอยู่ค่ะแล้วลงไม่ได้เลยค่ะ
เชื่อค่ะ
นะคะขอบคุณ
พี่อ้ำเดี๋ยวขออีกเรื่องนึงนะคะพอดีว่ามันมีกระแสข่าวอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะกับพี่อาทิตย์ริวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบพูดถึงเรานิดนึงอะไรเงี้ยจากกระแส
อ๋อค่ะ
หลายคนก็แฟนคลับก็แบบว่าไม่ค่อยโอ
ค่ะทราบแล้ว
ออกมาปกป้องพี่อ้ำ
เคอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้ำ
คือค่ะให้อ้ำ
ส่วนตัวรู้จักกันไหมคะ
เออรู้จักเขาเป็นเพื่อนกับนัท
ค่ะ
เพื่อนอ้ำ ทราบข่าวแล้วค่ะนัทก็ส่งข้อความมาว่าริวฝากขอโทษมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราไม่ได้สนิทกันมากแต่ก็คือเรียนที่เดียวกัน คิดว่ารุ่นเดียวกันเพราะเคยเจอกันด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็มีการอาจจะมีการพูดคุยกันบ้างแต่อาจจะไม่บ่อยเพราะมันผ่านไป
หลายปี
20 กว่าปีแล้วอะซึ่งมันก็นานมากๆแล้ว
เราไม่ได้ติดใจอะไร
ไม่ติดใจเลยค่ะ
ทางพี่นัทได้พูดคุยยังไงบ้างไหมครับเพราะว่าเห็นบอกเป็นเพื่อนพี่นัทใช่ไหม
ใช่พี่นัทก็ส่งข้อความมาอะไรเงี้ยว่าริวฝากขอโทษนะอีกวันก็บอกว่าเขาลง Facebook นะว่าอันฝากขอโทษเนี่ยค่ะ
แฟนคลับก็ออกแบบมีแฟนคลับออกมาปกป้องเราเยอะมากพี่
เออ
บางทีแบบแฟนคลับยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
อยากจะอธิบายอะไรไหม
ก็ เราอ้ำว่าเราควรให้กำลังใจเขาเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อ้ำก็ไม่ว่าจะพูดเลิกโควิดมาได้ไงอะ
ก็คือพี่อั้มไม่โกรธแหละ
แต่ไม่โกรธ
เอาไม่ได้โกรธเลยเอาไม่ได้ติดใจเลยคือเราอะเพื่อนของเพื่อนอ้ำเนี่ยก็รู้จักเขาอยู่แล้วคือกลุ่มมันก็มันเห็นกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะไม่ได้สนิทกันมากแต่เราก็เจอกันที่มหาลัยค่ะแต่มันเรื่องผ่าน20
ไม่ได้ติดใจเนาะ
กว่าปีแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเราเคยเรียนวิชาอะไรกันบ้างสาขาอะไร คือถามเรื่องนี้อ้ำจำไม่ได้เลยจริงๆอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้โกรธค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะพี่อ้ำ
พี่อ้ำค่ะ
อะไรอีกอะ
ไม่ใช่จะบอกว่าพรุ่งนี้วันเกิดพี่ออนเอา record สิพรุ่งนี้วันเกิดพี่ออนเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับ
อวยพรนางหน่อย
จะ
พี่อ้ำ
กดยัง
ร้องไห้แล้ว
จะร้องไห้แล้ว
จะบอกว่ากล้องเนี่ยใกล้มากเลยเลือกมุมนะนะ
มันสวยมันสวย
สวยมาก
วันนี้พี่อ้ำสวย
บอกว่าพี่อ้ำอวยพรพี่ออนหน่อยได้ไหมครับ
จะร้องไห้แล้ว
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะเลือกมุมกล้องให้อ้ำด้วยนะขอให้อ้ำสวยๆด้วยนะ
พี่ออนร้องไห้แล้วเลย
สวยมากค่ะเลย
ดาราน้องใหม่ฝากดาราน้องใหม่ด้วยสิ